สิ่งสำคัญที่เราจะเข้าเกียร์ได้ง่ายก็คือเท้าซ้ายต้องเหยียบแป้นให้สุดนะครับเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับเหยียบคลัตช์ให้สุดเลย สุดยาง
สุดแล้วค่ะ
สุดติดฝาผนังนะเหยียบไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเราเหยียบคลัตช์สุดเปรียบเทียบนิดนึงเหมือนกับประตูเนี่ยเปิดกว้างเราก็จะเข้าเกียร์ง่าย ถ้าเราเหยียบคลัตช์ไม่สุดเหมือนกับประตูเปิดมานิดเดียวประตูแคบๆเราเข้ายากไหม
เข้ายากค่ะ
เพราะนั้นเหยียบคลัตช์ต้องให้สุดติดฝาผนังเลยนะครับโอเคอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าหัวเกียร์นะครับนี่เขาเรียกว่าด้ามเกียร์หรือคันเกียร์นะอ่ะใช้มือซ้ายนะครับจับที่หัวเกียร์นะอันนี้คือการจับที่ถูกต้อง แขนต้องตั้งตรงนะครับเอาเอาข้อศอกลงมานิดนึงอ่าหัวหัวไหล่ไม่ต้องยกหัวไหล่ปกติ แต่แขนต้องพยายามตั้งตรง
อือฮึ
นะครับ นี่คือเกียร์
เกียร์ว่าง
ว่างเราจะเช็คไงว่า ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างก็เราจะโยกไปทางซ้ายหรือโยกไปทางขวาก็ได้โยกซ้ายนะโยกขวา
โยก โยกซ้ายโยกขวา
ถ้าเราโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะ นะครับ นั่นแหละคือเกียร์ว่าง ไม่แนะนำให้ โยกแรงๆแบบนี้นะ
ค่ะ
จะทำให้เกียร์เสียเร็ว นะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะในการเช็คว่าเป็นเกียร์ว่างหรือเปล่า โยกซ้ายโยกขวาซึ่งหลายๆคนจะ ถนัดหรือจะทำวิธีนี้อ่ะแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งเอาเราเอามือออกก่อน สังเกตจากนี้ครับ หัวเกียร์นะรถของผมก็คือกระบะนะครับ
ค่ะ
โตโยต้ารุ่นวีโก้นะสังเกตง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกียร์ว่างนะครับหัวเกียร์เนี่ยจะอยู่ประมาณแนวด้านล่างของพวงมาลัยเห็นไหม
ค่ะ
สังเกตเลย นี่คือเกียร์อะไรเอ่ย
อันนี้คือเกียร์ว่าง
แต่บางยี่ห้อไม่ถ้าไม่ใช่โตโยต้าหรือรุ่นวีโก้รุ่นนี้ หัวเกียร์อาจจะอยู่ต่ำมาข้างล่างนิดนึงหรือหัวเกียร์อาจจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ ประมาณนั้นนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับแนวของอะไรพวงมาลัยที่อยู่ด้านล่าง
ค่ะ พวงมาลัยด้านล่าง
โอเคนะครับแต่ของผมนี่จะอยู่ แทบจะตรงกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วใช่ไหม
เหยียบค่ะ
ถ้าหัวเกียร์ ถูกดันขึ้นมาข้างบนแบบนี้เห็นไหมจะเห็นความแตกต่างเลยปะ เห็นไหมหัวเกียร์ใช่ไหมจะถูกดันขึ้นมาใกล้คอนโซลนี้
ค่ะ
อันนี้ว่างไหม
อันนี้เกียร์หนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ว่างอันนี้ถ้าว่างและดันขึ้นมาตรงๆนี่คือเกียร์สาม
อ๋อ อันนี้มันจะติดกัน
อันนี้คือเกียร์สามใช่อันนี้คือเอาง่ายอันนี้คือไม่ใช่ว่างแน่นอน ขณะเครื่องยนต์ติดนะปล่อยคลัตช์มาปุ๊บกระตุกดับเลยนะ อาทำเป็นเกียร์ว่างให้ผมที อ่าถูกต้องว่างยัง
อืม ว่างค่ะ
นี่เห็นไหมจะเห็นว่า หัวเกียร์จะอยู่ประมาณด้านล่างพวงมาลัยเลยนะหรือจะ
ค่ะ
โยกซ้ายโยกขวาก็ได้โอเคผมลองดูใหม่นะปุ๊บอันนี้อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างล่างค่ะ
เกียร์ว่างไหม
ไม่ว่างค่ะ
ไม่ใช่เห็นไหมอยู่ด้านด้านล่างต่ำกว่าแนวด้านล่างของพวงมาลัยนี่อีก อันนี้ ปล่อยคลัตช์ได้ไหมถ้าเครื่องยนต์ติดปล่อยคลัตช์ได้ไหมไม่ได้รถกระตุกดับเลยนะอ่ะเป็นเกียร์ว่าง
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เกินแล้ว อ่าวางยาง
<laughs> ว่างค่ะ
เอาวางแล้วเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลย อ่าถ้าเป็นเกียร์ว่างนะ เท้าซ้ายปล่อยให้หมดได้นะถ้าเครื่องยนต์ติดอยู่รถก็จะไม่กระตุกดับโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเรามา ฝึกวิธีการเข้าเกียร์กันนะครับอ่าเหยียบคลัตช์ให้สุด อ่ะมือจับที่หัวเกียร์นะครับนี่เกียร์ว่างใช่ไหมเกียร์หนึ่งก็คือดันมาทางซ้ายและดันขึ้น
เกียร์ว่างค่ะ
นี่คือเกียร์
เกียร์หนึ่ง
ถูกต้องครับมือพยายามครอบไว้นะมืออย่ากางนะครับถ้ามือกางนะครับเดี๋ยวมือนี่หลุดมาจากหัวเกียร์นะเล็บยาวๆเนี่ยอาจจะทิ่มมาที่คอนโซลเล็บอาจจะฉีกได้ เกียร์นะนี่คือเกียร์อะไรเอ่ย
เกียร์หนึ่งค่ะ
อ่ะพักเกียร์ว่างก่อนเบาๆอ่าว่างนะอ่ะเกียร์สองด้านซ้ายด้านลง นี่คือเกียร์
เกียร์สอง
โอเคผลักขึ้นเบาๆเป็นเกียร์ว่าง แล้วขึ้นตรงๆนี่คือถูกครับอ่ะเกียร์สี่ทำไมผลักลงมาเบาๆเป็นเกียร์ว่างแล้วลงตรงๆ
เกียร์สาม เกียร์สี่
ถูกครับ
เกียร์ห้า
ถูกครับ
เกียร์ถอย
อ่าดีมากเลยอ่ะพักเกียร์ว่างก่อน อ่ะเอาเอามือออกก่อน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่าจริงๆแล้วน่ะ เกียร์เนี่ยเข้าง่ายมาก ผมจะลองใช้นิ้วเดียวเข้าเกียร์ให้ดูนะเพื่อยืนยันว่าเราไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยในการเข้าเกียร์
อือหือ
ขอให้จับให้ถูกต้องนะครับจะเข้าเกียร์ง่ายมากและอีกอันนึงที่สำคัญที่สุดคือคลัตช์ต้องเหยียบให้
สุด
อ่าเหยียบให้ผมทีนะอันนี้คือเกียร์ว่างนะดูนะผมใช้นี่เดินนะ ว่าง ซ้ายเห็นไหม
อือหือ
ขึ้นคือ
เกียร์
หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
อ่าโอเคมือออกมือออกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูจากเกียร์หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ผลักมาเบาๆ ผลักลงมาเบาๆเขาจะดีดมาเป็นเกียร์ว่างโดยธรรมชาติของเขาเองเลยนะโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงเยอะ เกียร์อะไรละ
อ่าเกียร์ว่าง
เห็นไหม เราไม่ต้องตอนที่เราเข้าเกียร์มือเราไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเกรงว่างดูต่อนะ
อือหือ
ซ้ายลงคือ
อืมเกียร์สอง
ถูกครับ เห็นไหมผลักเบาๆก็มาว่างเองว่างขึ้นตรง
ว่าง เกียร์สาม
ๆว่างลงตรง
เกียร์สี่
ๆว่าง
เกียร์
ขวาก่อนนะ
ค่ะ
ขึ้น
เกียร์ห้า
ว่าง ขวา ลง
เกียร์ถอย
เห็นไหมง่ายไหม
<laughs> เป็นง่ายแต่
อ่าง่ายเห็นไหมเพราะนั้นสำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกนี่คือคลัตช์ต้องเหยียบให้สุดเพราะนั้นคลัตช์เราจะเหยียบได้สุดเราก็ต้องปรับเบาะให้ถูกต้องด้วย ถ้าคลัตช์เหยียบสุดเกียร์เข้าง่ายเลยโอเคลองทำดูอีกเที่ยวหนึ่งนะครับอ่ามือคว่ำนะไม่กำไม่บีบไม่เกร็งนะอ่าพูดด้วยนะว่าเข้าเกียร์อะไรอยู่
เกียร์หนึ่งค่ะ
ถูกต้อง
เกียร์สอง
อ่าไม่ใช่ผิด
อ่ะ
อันนี้หนึ่งจับใหม่
ทำไมไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผิดเพราะตรงนี้พอคุณดันซ้ายปุ๊บคุณอย่าไปถอน
อืม
ถ้าคุณดันซ้ายปุ๊บคุณไปถอนแล้วคุณลงเลยนี่คือเกียร์สี่แล้ว โอเคลองดูใหม่ครับลองดูใหม่
ทำไม เกียร์หนึ่ง
อ่าโอเคพักเกียร์ว่างก่อนดันซ้ายสุดแล้วค้างไว้แล้วลงอ่าอย่าถอนเนี่ยอ่าซ้ายสุดค้างไว้แล้วลงถูกต้องอย่าไปถอนอย่าไปคลายมันออกไป
เกียร์สอง
อ่าสองว่างแล้วขึ้นตรงๆ
เกียร์สาม
ถูกครับ
เกียร์สี่
ถูกครับ
เกียร์ห้า
ถูกครับ ผิดผิดพอพอพอคุณจะเข้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหมคุณพักเกียร์ว่างแล้วคุณดันขวาสุดเนี่ยแล้วแล้วคุณพอดันขวาสุดคุณต้องดันค้างอย่างนี้คุณอย่าไปคลายออกมาคืออย่าอย่าถอนออกมาอย่างนี้ถ้าคุณถอนมาปุ๊บมันจะมาเป็นเกียร์สี่ หรือแม้แต่เมื่อกี้นี้อ่าเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งใช่ไหมพอคุณเข้าเกียร์ว่างปุ๊บ
เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง
พอคุณดันซ้าย หลายคนเลยไปฝึก
อือฮึ
มากันมาเองก่อนพอดันซ้ายปุ๊บไปถอนออกแล้วดันลงปุ๊บปล่อยคลัตช์กระตุกดับเลยเพราะมันเป็นเกียร์สี่
อืม
เพราะนั้นเอาใหม่
ทำไมนะ
อ่าเกียร์หนึ่งใหม่
เกียร์หนึ่ง
ถูกครับ ค้างไว้แล้วลงอ่าถูกต้องพอพอจากเกียร์ว่างดันซ้ายสุดนะแล้วก็ค้างไว้
เกียร์สาม
อ่าถูกครับ
เกียร์สี่
ถูกครับ
เกียร์ห้า
ถูกครับ ผิดผิดอย่าไปบิดนะคุณไปบิดแล้ว
ไป
เพราะคุณอย่าไปบิดขึ้นนี้อ่าขวาตรงๆแล้วลง ผิดขวาก่อนดิขวาก่อนเกียร์เกียร์ถอยหลังนะเอามา ขวาตรงๆเออแล้วลงเออ เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาไม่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  เกียร์หนึ่ง
ถูกครับ อ่ามือเนี่ยอย่าไปฝืนอย่าไปเกร็งใครกำหลวมๆให้เขาเด้งมาเป็นเกียร์ว่างโดยธรรมชาติจะไปเกียร์อื่นๆได้ง่ายขึ้น
เกียร์สอง
ถูกต้องเลย
เกียร์สาม
ถูกครับ
เกียร์สี่
ถูกครับ
เกียร์ห้า
ถูกครับไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องไปกระแทกค่อยๆ
เกียร์ถอย
อ่าเอาไม้ เอาไม้พักเกียร์ว่างไหม อ่าอีกรอบหนึ่งนะ
หนึ่ง
ถูก
สอง
ถูก
สาม
ถูก
สี่
ถูกครับ
ห้า
ถูกครับ
ถอย
อ่าโอเคพักเกียร์ว่าง อ่าว่างยาง
วางแล้วค่ะ
อ่าว่างเช็คว่างยังไงเช็คว่างไง ยกให้สุดอ่าโอเคอ่ะปล่อยเท้าซ้ายได้ครับ